สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเจ็ดข้อ เจ็ดถึงเก้า ยังคงพาเราเรียนรู้ชีวิตแห่งความเชื่อของเอลียาห์ คนของพระเจ้าที่จำเป็นต้องก้าวเดินบนเส้นทางที่พระองค์นำไปทีละก้าว พี่น้องครับ ในการเดินกับพระเจ้า สิ่งเดียวที่แน่นอนคือพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงซื่อสัตย์ หลังจากที่เอลียาห์เชื่อฟังจนพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยง พระเจ้าทรงดูแลเขาทุกอย่าง ทรงเลี้ยงเขาผ่านกา มีขนมปังกับเนื้อเช้าและเย็น มีน้ำจากลำธารเครีทให้ดื่ม พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเจ็ดข้อเจ็ด และต่อมาอีกหลายวัน ลำธารก็แห้ง เพราะไม่มีฝนในแผ่นดิน พี่น้องครับ ลำธารแห้ง เป็นความจริงที่ต้องเกิดขึ้น เพราะไม่มีฝนเลยตามคำประกาศของเอลียาห์เอง จากสิ่งที่เคยพอ ตอนนี้ไม่มีแล้ว ถ้าเป็นความสามารถของมนุษย์ก็คงจบแล้ว แต่สำหรับพระเจ้าคำว่าหมด ไม่มีเหลือแล้ว ไม่มีอยู่ในสารระบบของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงเปิดประตูบานใหม่ให้เอลียาห์ทันที พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเจ็ดข้อแปดและเก้า และพระวจนะของพระยาเวห์มายังเอลียาห์ว่า จงลุกขึ้นไปยังเมืองสาเรฟัตซึ่งขึ้นกับเมืองไซดอน และอาศัยอยู่ที่นั่น นี่แน่เราได้สั่งหญิงม่ายคนหนึ่งที่นั่นให้เลี้ยงเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้าทรงรับผิดชอบคนของพระองค์เสมอ ครั้งที่แล้วสัญญาว่าจะเลี้ยงเขาผ่านฝูงกา ครั้งนี้สั่งให้เขาออกจากที่นั่นไปยังเมืองสาเรฟัต พระเจ้าสั่งให้หญิงม่ายเป็นคนดูแลเขา พี่น้องครับ พระเจ้าจัดเตรียมทุกสิ่งไว้ให้แล้ว และการจัดเตรียมของพระเจ้านั้นสุดอัศจรรย์เสมอนะครับ ถ้าเรามองตรงนี้ พระเจ้าไม่ได้พาเอลียาไปถึงลำธารเพื่อจะปล่อยเขาตาย แต่ทรงเตรียมเขาให้ไปต่อด้วยความเชื่อ พี่น้องครับ ขอเราเองอย่ายึดติดอยู่กับลำธารหรือกาที่สร้างความมั่นใจที่คอยดูแลเรา แต่ขอให้เรายึดติดอยู่ อาศัยอยู่ในพระเจ้าผู้ทรงรัก และทรงซื่อสัตย์ต่อคนของพระองค์เสมอ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อเก้า ดังที่มีเขียนไว้ว่า สิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ พี่น้องครับ ถ้าสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจหายไป อย่าตกใจ ให้เรารอคอยด้วยความหวังใจว่า พระเจ้ากำลังพาเราไปพบกับสิ่งใหม่ ถ้าสิ่งที่มีนั้นหมดหรือหายไป อย่าคิดว่าพระเจ้าทอดทิ้ง ให้เชื่อว่าพระเจ้ากำลังพาเราไปพบกับสิ่งที่เราคิดไม่ถึง หากทางเดินนั้นถูกปิด ขอให้ใจของเราเตรียมพร้อมรับฟัง และพร้อมเชื่อฟังที่จะเดินไปกับพระเจ้าอีกครั้ง เพราะการจัดเตรียมของพระเจ้ามีไว้พร้อมแล้ว พี่น้องครับ พระเจ้าประทานสิ่งที่ดีแก่คนที่รักและเชื่อฟังพระองค์แน่นอนนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมทุกอย่าง พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับเรา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคริสต์ผู้นำเรากลับมาเป็นของพระองค์ เราขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับเราพระเจ้าค่ะขอทรงโปรดให้หัวใจของเราจะเชื่อฟังและทำตามพระองค์เสมอ ขอพระทรงโปรดยกโทษที่เรายึดติดอยู่กับสิ่งที่เรามีที่สร้างความมั่นใจกับเรา ขอทรงโปรดเมตตาที่เราจะอาศัยอยู่ในพระองค์ ที่เราจะเชื่อฟังพระองค์และสามารถจะไปต่อ แม้ว่าข้างหน้าจะมองไม่เห็นอะไร แต่เมื่อเรามีพระองค์เราจะมั่นใจว่าพระองค์จะนำเราไปสู่สิ่งที่ดี คือสิ่งที่เป็นตามพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตานำเราด้วยพระเจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ